เป็นคุณลุงเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่มี แนวทางนำปรัชญาแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้นะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้ในสวนเนี่ยแล้วก็ได้ผลมาก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้พืชพันธุ์ใด ๆ ก็ตามเดี๋ยวหนูจะได้เห็นนะคะ คุณลุงจะได้อธิบายให้พวกเราฟังว่า พืชผลอันนี้ใช้ยังไงปรับใช้ปุ๋ยยังไงมีปุ๋ยชีวภาพยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ถามซักถามได้หนูก็จะได้เห็นของจริง
แอปเปิลฟิลิปปินส์
แอปเปิลฟิลิปปินส์
อ่าแอปเปิลฟิลิปปินส์ อ่าลูกนมอะไรน้ำนมอะไรพวก
แต่ขายได้เนาะ
ขายดี
ขายดี
โอ้ยอร่อยแล้วก็ถ้ามันดำหมดเลยนะมันจะไม่มียางแล้วกินอร่อยที่ในใส่ตู้เย็นนะบอก
มีมีคุณลุงมีมีขายต้นใช่ไหม
ต้นกล้ามีต้นเม็ด
อ๋อ
เอาได้เอาไปได้
ต้นเม็ดแต่มันนานนะ
นานหน่อย ทีนี้ว่า
เนี่ยกินเลยชิมไม่กัดเลยค่ะ
อะไร
เราเชื้อเดียวกัน
อ่ะรสชาติเป็นไงบ้าง
หวาน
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 ชื่นใจนุ่ม
นุ่ม หวานเย็นนะคะ หวานเย็น
หวานเย็นถ้ายิ่งใส่ตู้เย็นยิ่งอร่อย
นอนเย็น
อันนี้มะขามยักษ์ครับ ครับ
วิธีวิธีทานทานยังไงครับ
เราทำมันก็มันต้องมีวิธี
ครับ
เอาไปตากแห้งแล้วมีมันมีกล้วยน้ำไทยแล้วก็มี
คนละกิ่งคนละหน่วยไง ครับ
พริกไทย
ครับ
บดละเอียดแล้วกวนกับน้ำผึ้งกิน
อ๋อทำเป็นยาใช่ไหมครับแล้วแล้วอย่างลูกผลสุกสดสดเงี้ยทานได้หรือเปล่าครับ
อ่าถ้า มันมันจะไม่เหมือนมะตูมไม่ไข่นะยางมันจะเยอะมันมัน
อ๋อ
มันต้อง
มัน
มันทานสดไม่ได้มันต้องเอาไป
เอาไปทำยาอย่างเดียว
อ่า
ทำยาใช่ไหมครับ
ครับครับ อ่าโอ้ย ร่วงหลายลูกเอาลองชิม เนื้อแห้งหวาน
กินก่อน
โอ้ตายตายตายย้อยลงมา
เจาะน้ำไผ่นะลูก
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการเจาะน้ำไผ่ทำน้ำไผ่นะคะ
อ๋อ
น้ำไผ่ที่ได้มาแล้วก็คือจะมาบรรจุตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็คือถังที่ไว้สำหรับรองน้ำในช่วงตอนกลางคืนค่ะ
ลองที่ต้น
พอเสร็จแล้วก็พอเช้ามาเราก็ไปเก็บ พอไปเก็บเสร็จแล้วเราก็มาบรรจุใส่ขวด แล้วก็แช่ในถังเย็นไว้ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณกี่โมงครับเราถึงจะเจาะได้ครับ
ก็
สามทุ่ม
สามทุ่มนะครับ
สามทุ่ม ค่ะ
เนี่ยเซนหนึ่ง ครับ ครับ ถ้าถ้าต่ำๆเราเจาะหมดเราก็ เลื่อนให้สูงขึ้นไปหน่อยเท่านี้ครับเราก็ตั้งไว้งี้ถ้าเรากลัวล้มก็ เชือก
มัดไว้
ไปหน่อย ตั้งแต่สามทุ่มยันหกโมงครับ เนี่ยเราก็รัด อ่าที่ผมเคยจอดนะต้น ไม่โตเท่าไหร่ อ่าตีสามมามาดูแล้วมันเต็มเต็มผมก็เก็บ แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาสวมเอานี่ไปชั่ง ได้ห้ากิโล ไอ้หกกิโล นะ มี
ที่ดื่มกันนะครับ
แล้วเราเอาถุงพลาสติกมาสวมเนี่ย
ครับ
ยังได้อีกโลครึ่งต้นเดียวอ่ะมันออก
อันนี้คือมัน
ต้นเดียวเราได้เจ็ดโล
คือมันได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ได้ทั้งต้นเลย
มันไม่ใช่ว่าแค่ป้องเดียวใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
วันนี้เราเจาะตรงนี้พรุ่งนี้เจาะทางนี้เจาะทางนี้รอบได้แล้วเราต่อไปเราเจาะตรงนี้ก็ได้เจาะตรงนี้ก็ได้
อ๋อ อืม
สูงมาก
ได้ความรู้นี้มาจากเมืองจีน
เมืองจีน เสร็จแล้วเราก็เขาก็ถามว่าพอแก้ไข พอเขาเราดูปุ๊บเนี่ยไอ้ความคิดของเรา ออกหัวดีกว่านั้นเลยว่างั้นเถอะเขาเขาใช้ถุงพลาสติก เมืองจีนนะเขาจะมีรถมารับซื้อ แล้วไปบรรจุขวด เขากินมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วเมืองจีนอ่ะ อ่า
ที่ทางขาดน้ำดื่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเรามันมีหน่ออ่อนยอดอ่อนเราโน้มลงมาแล้วตัดยอดเอาเชือกตงไว้ให้ให้ให้
ครับ
แล้วก็ตัดชุบไปเนี่ยน้ำมันจะหยดในภายกลางคืนนะมันจะหยดตลอดคืน
ครับ
เพราะเขาเป็นหน่อไม้หวาน ทำแล้วได้กินเร็ว ถ้าหน่อตรงต้องเอาหมักน้ำคืนสามวันแล้วก็เอาท่อพลาสติกอย่างเนี้ย นิ้วหนึ่งสวมลงไปถึงก้นแล้วสายยางใส่ไปดูดเอาน้ำคืนออกแล้วน้ำเค็มใส่ลงไปใหม่ ทีนี้อีกอีกเจ็ดวันเนี่ยเราได้หน่อไม้เปรี้ยวพอดีอ่า อันนี้ปลาช่อนกระชังนะตัวใหญ่มาก
ลุงบอกว่าอย่านะ
อันนี้ปลาช่อนกระชัง
ปลาช่อนกระชัง
ขนาดขนาดแขนตัวกิโลกิโลกว่าเนี่ย
คือส่วนที่เป็นหมวกเราจะเก็บไว้ก่อนอันนี้ ส่วนนี้เราจะยืดนิดนึงเพื่อให้ตัวมันออกมายาวหน่อยนะครับ อันนี้เวลาเราทำมันก็จะมีด้านที่มีรอยเย็บใช่ไหมครับกับไม่มี ด้านที่เป็นรอยเย็บเนี่ยเราจะให้เป็นด้านหลังนะครับเพราะเวลาเราใส่หมวกแล้วมันจะไม่เห็นรอยนะครับส่วนด้านที่ ไม่มีรอยเย็บเราจะให้เป็นด้านหน้าของตุ๊กตาใส่นุ่นก็ได้แต่ว่านุ่นน่ะมัน ไม่ยืดหยุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นใยสังเคราะห์มันจะยืดหยุ่นนะครับ เราใส่ไปได้ระยะหนึ่งนะครับเราคิดว่าได้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่การบูนลงไปนะครับการบูนมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับ ความชอบนะครับใส่เยอะก็แพงนะครับ ใส่น้อยมันก็หมดไปแต่ถ้าหมดเราก็แกะออกมาแล้วก็ใส่ใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใส่การบูนลงไปนะครับใส่การบูนเสร็จแล้วเราจะใส่โฟมอีกหนึ่งใส่ใยสังเคราะห์อีกนะครับเพื่อเป็นการปิดไม่ให้ตัวของการบูนมันหกนะครับ อ่าพอกลมเรียบร้อยแล้วนะครับหัวประมาณไหน นะครับให้ดูความเหมาะสมเพราะว่าถ้าเล็กไป เวลาเราทำหมวกนะครับมันก็จะหลวมมันก็จะหลุดนะครับเราก็ใช้ประมาณพอดีนะครับ หลังนั้นใช้ยางรัดได้เลยนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ ตอนนี้เราได้หัวกับตัวมาเรียบร้อยแล้วกับกระโปรงมันจะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะครับเพราะเป็นกระโปรงหลังจากนั้น เราจะผูกแขนนะครับ เราจะเอาเชือกไว้ด้านล่างนะครับด้านที่เป็นด้านหลังเนี่ยนะครับแล้วก็คล้องมาด้านหน้า แล้วก็ผูก ดึงให้แน่น ตอนนี้เราได้แขนแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำตัวที่เป็น ขาเราก็เปิดกระโปรงนิดนึงนะครับแต่ไม่โป๊นะครับอ่าหลังจากนั้นเราจะใส่ขา ขาเราพับให้เท่ากันนะครับแล้วก็ใช้ปืนกาวนะครับ แล้วก็ติดไปด้านหลังนะครับตรงที่เราพับไว้นะครับ สาเหตุที่พับขึ้นเพราะว่าเราจะได้ติดได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราได้ตุ๊กตาที่เป็นแขนกับขาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่หมวกให้มันเพราะว่าเราจะติดตุ๊กตาเพราะถ้าเราไม่ติดตุ๊กตาก่อนแล้วใส่หมวกบางทีเราจะไม่รู้ระยะ วิธีการใส่หมวก ตรงที่เราตัดนะครับเราจะพับขึ้นมาทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับเราจะพับเข้าไป อ่าพับครึ่งหนึ่ง แล้วเราจะเอาด้านที่มันอยู่ด้านหน้าด้านด้านที่กว้างๆเนี่ยนะครับเป็นหมวกด้านหน้านะครับเราก็ใส่ ลงไป แล้วก็ดึงนะครับ อ่าตอนนี้เราจะได้ตุ๊กตาที่เป็นหมวกแล้วก็มีใส่หมวกเรียบร้อยแล้วเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวพอเราติดตาติดองค์ประกอบเข้าไปมันก็จะได้ออกมาเป็นตัวแล้วตอนนี้เป็นตัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะมาติดลูกตา ระยะลูกตาขึ้นอยู่กับว่าเราชอบจะให้มันห่างหรือว่าใกล้ก็ได้นะครับติดสองข้าง อ่าตอนนี้เราได้ออกมาเป็นลูกตาแล้วตอนนี้เหลือปากนะครับ ตอนนี้ถ้ามีปากอีกอย่างหนึ่งลูกตาก็จะสมบูรณ์แล้วตอนนี้เราจะเพิ่มโบเข้าไปตรงอ่า ตรงคอนิดนึงเพราะมันจะได้ปิดรอย อ่าตอนนี้ เกือบได้แล้วเรียบร้อยเกือบจะเรียบร้อยแล้วเหลือปากอีกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ปากเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เป็นเชือกแบบไหน นะครับบางทีเราอาจจะชอบปากเล็กๆเราก็ใช้ อ่าที่เป็นได้อ่าอะไรนะเขาเรียกไหมญี่ปุ่นใช่ไหม อ่าถ้าเราชอบปากให้มันใหญ่หน่อยเราก็ใช้ นะครับขนาดเชือกที่มัน ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ได้ครับ แต่อันนี้โอจะใช้ปากเชือกตัวใหญ่นะ การติดปากถ้าต้องการให้ยิ้มติดแบบไหนครับ อ่าติดโค้งขึ้นถ้าต้องการเป็นตัวโกรธก็เป็นไง โค้งลงดังนั้นขึ้นอยู่อารมณ์การทำตุ๊กตาด้วยถ้าเราต้องการให้มันโกรธเราก็โค้งลงถ้าเราต้องการยิ้มก็ขึ้นนะครับตอนนี้เราต้องการให้ยิ้มก่อนแล้วกันนะครับ
อาจารย์ครับ ถ้าทั้งยิ้มทั้งโกรธล่ะครับ
อย่ายิ้มมันโกรธเอ๊ะจะใส่ไงดีอ่ะ เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองทำดูนะครับ เดี๋ยวลองดีไซน์เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าของใครที่ทำทั้งโกรธทั้งยิ้มออกมานะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะได้ตุ๊กตาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีการระบุเรียบร้อยเอาไปไว้ไหนไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือแขวนที่รถตอนนี้เราก็จะ อ่าทำที่แขวนนิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้สามารถที่จะไปขายได้แล้ว แล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยเพื่อกันการบูนมันระเหยนะครับตอนนี้ตุ๊กตาของเรานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้เป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับตุ๊กตาการบูน นะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวให้แต่ละคน ทำเองมาลองทำเดี๋ยวลองมาเลือกดูนะครับว่าชอบลายไหน อ่าตอนนี้ให้แต่ละคนทำเองเลยใช่ไหม
เข้าแถวค่ะเข้าแถว